หลังจากปีศาจแดงดำเอซีมิลานพลาดท่าแพ้คู่ปรับคู่แค้นร่วมเมืองมิลานคาบ้านตัวเองให้กับงูใหญ่อินเตอร์มิลาน หนึ่งประตูต่อสอง ในศึกเซเรียอาทำให้อินเตอร์ได้ฉลองแชมป์เซเรียอาสมัยที่ ยี่สิบ ในสนามซานซีโร่ของเอซีมิลานเองในช่วงคืนวันอังคารที่ผ่านมานั้นจนทำให้มีการเคลื่อนไหวของบอร์ดบริหารที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงของทีมโดยเร็วที่สุดเพราะถ้าดูในช่วงหลายฤดูกาลหลังผลงานของมิลานค่อนข้างจะเป็นรองอินเตอร์อยู่มากทั้งเรื่องพื้นที่ไปเตะถ้วย UCL ที่พลาดไปเตะบางฤดูกาลและถ้วยที่ได้มาครอบครองน้อยลงมากต่างจากแต่ก่อนจนมีข่าวกับจูเลโลเปเตกีที่มิลานพร้อมจะยื่นข้อเสนอให้มาคุมทีมโดยมีรายงานจากสื่อดังอิตาลีรายงานว่าเอซีมิลานยกระดับความสนใจโลเปเตกีให้เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งแทนที่สเตฟานโนปิโอลีโดยเตรียมพร้อมยื่นข้อเสนอเวลาให้ถึง สาม ปีมีมูลค่าถึงปีละ สี่ ล้านยูโรให้พิจารณาซึ่งจอโจฟูลานีผู้อำนวยการสโมสรมิลานจะนัดพูดคุยกับตัวแทนของโลเปเตกีอีกครั้งในไม่ช้านี้เพื่อพูดคุยถึงโอกาสที่เป็นไปได้ในการดึงตัวมาคุมทีมในรังซานซีโร่อีกเรื่องของรายละเอียดของสัญญาแน่นอนว่าหลังจากนี้ต้องมาตามดูต่อว่าจะมีการเปิดดีลนักเตะรายใหม่ๆที่เขย่าตลาดซื้อขายและจูเลโลเปเตกีจะรับข้อเสนอนั่งเก้าอี้นี้ให้มิลานหรือไม่